ไปไปที่อื่นกันต่อครับโอ้โห ปลาฉลาม <laughs> เฮ้ยโอ้ <laughs> ฟันมันป่ะ มาเลย สาธุครับ โอเคไป
อย่าลืมกดติดตามน้ำกันด้วยนะคะ
อ่าเนี่ยก็มาถึงแล้วนะครับพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ
พี่ตะวันตัดนะ น้ำมามาโทรศัพท์
เจ้าตัวยังหลับอยู่เลย
ถึงแล้ว
เออทำไงดีเนี่ยตื่นหรือเปล่าไม่รู้ ข้างหลังข้างหลังเตรียมพร้อมกันมาก
สองที่เต่าด้วย
เออตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นพอดีเลย ตื่นพอดีเลย
พี่ตะวันบางแสนได้
เดี๋ยวมาดูว่ามันนี่จะเจอปลาฉลามหรือเปล่านะ ใช่ไหม ถึงแล้วตื่นพอดีเลย
ครับเตรียมตัวนะ
โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวก่อนนะครับ พร้อมหรือยังไหนบอกเพื่อนๆพร้อมหรือยัง มาถึงแล้วนะมาจัดแถวเร็วจัดแถวเร็วเข้าแถวเร็ว พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสนนะครับ มามามา กล้องจับมือจับมือ นี่ มือกล้อง เราก็รอเอาบัตรกันนะครับ
บัตรเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
เข้ามาแล้ว เอาตามพี่เข้าไปเร็ว โอ้โห ดูปลาไหม ปลาอะไรอ่ะ โอ้ปลาอะไรสวยไหม ปลาขี้ตัง <laughs> ปลาขี้ตัง ปลาการ์ตูนปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนดำ ปลาการ์ตูนดำปลาการ์ตูนดำ ปลาอะไรปลาการ์ตูนดำ ไปเดินข้างในต่อ ดูแมงกะพรุนเต็มข้างบนเลยเห็นไหม ดูนะโอ้ แมงกะพรุนเต็มข้างบนเลย <laughs> แมงกะพรุนเต็มข้างบนเลยอ่ะใช่ไหม ฮะ
คือของปลอมเหรอ
แมงกะพรุนของปลอม เขาไว้โชว์เด็กไง เคยไหม เหมือนลูกโป่งไหม <laughs> เหมือนลูกโป่งไหม เหมือนลูกโป่งเลยอ่ะ โอ้ยนี่มือกองมือกองนี่นี่นี่ นี่นี่เขียวเขียวนี่ ดูดูเขียวเขียวนี่ โอ้ โอ้ มันเรืองแสงเราดูกองมาดูมันเรืองแสงสิ กองมานี่ก่อนมาดูมันเรืองแสงนี่เร็ว ไหนมายืนตรงนี้หน่อย กลัวเหรอ ไม่ทำอะไรหรอก <laughs> ดูอะไรต่อดูอะไรต่อ โอ้ยดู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  มาดูตรงนี้เร็วดู เหมือนลูกโป่งเลยน่ารักเปล่าดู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  โอ้โห ก็มาดูมันว่ายสิดูสิ ปลาอะไรเอ่ย มืดมืด ปลาอะไร ลองลองก่อนสิอย่าเพิ่งเดินไวสิ กองขึ้นไปถ่ายรูปไหม รอก่อนรอก่อนรอเพื่อนก่อน
อ่านะ น้องค่อยๆดูนะไม่ต้องรีบจะได้เห็นครบนะคะ
กอง <laughs> โอเคเรียบร้อย อุ้ยสวยไหมดูสิ กอง ดูปลาการังสวยเปล่าดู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  สวยไหม ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ นี่มันตัวอะไรอ่ะ ปลาไหล ปลาไหลสวนลายจุด โอ้ โอ้ปลาไหลสวนลายจุด โอ้ ตัวอะไรอ่ะ ปลาสิงโตเหรอ นี่ไงปลาสิงโต ปลาสิงโตปีกขาว กอง เฮ้ยไม่รอปลาเลยอ่ะฮะ โอ้ยปลาอะไรอ่ะ เหมือนมันหันหน้ามาเลยอ่ะ ปลาปักเป้า เหมือนมันเหมือนมันจ้องมองเราอยู่เลย นี่ฮะปลาปักเป้า โอ้โหนี่ปลาเยอะมากจริงๆนะดูไม่หมดจริงๆ เยอะจริงๆ ปลาก็เยอะคนก็เยอะ ครับ มันหลับอยู่หรือเปล่าเนี่ย ปลาอะไรเนี่ยไหนดูหน่อยสิ ไม่บอกด้วย มืดตึ๊บไปหมด โอ้โห โอ้โห โอ้ ปลาซี่เข้ามาสิกลัวทำไม ปลาโลมาเนี่ยปลาวาฬปลาวาฬ ไปไปที่อื่นกันต่อครับโอ้โห ปลาฉลาม <laughs> โอ้ เฮ้ย ก่อนมาถ่ายกับปลาไหม อุ้ยมีคนอยู่ในนั้นด้วย ไหนไปดูซิเขาทำอะไรกันดูก่อนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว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 ไปดูเร็ว โอ้โห โอ้ โอ้โหกองดู กอง โอ้ โอ้ กดว่ายน้ำด้วยเหรอ โอ้โห โอ้ โอ้ ไปที่อื่นไหม หมดแล้วเหรอไปดูซิมีอะไรต่ออีก โอ้ยเหมือนกันเลยมือกองมือกอง โอ้นี่ใหญ่ ป้าจับมือป้าไว้จับมือป้าไว้ โอ้ ลงไหมลงไหมลงไปด้วยอ่าลงไปเลย ลงไปเลย นี่ไงป้าอยู่เนี่ยลงไปเลยป้าตามนี่ <laughs> นั่งตรงนี้เหรอ มือกอง นะฮะนั่งนี่แหละนั่งนี่แหละไปไหน คนเยอะจริงๆวันนี้ โอ้โห มือกองมาดูใกล้ๆไหมมือกอง ไปไหม กองดูปลามันหมุนนะดูดู ปลามันบนดูสิข้างบนอ่ะโอ้โห โอ้ ดูมันกินดูมันกินดูมันกินงับ กินเข้าไปแล้ว เฮ้ยโอ้ ฟันมันป่ะ มันเป็นกระจกไม่ต้องกลัวมันออกมาไม่ได้นั่งดูนั่งดู โทษครับ หมดแล้วแหละไม่มีแล้ว ก็มือกองกลัวปลากระเบนน่ะ ออกแล้วสู่โลกกว้างแล้ว อ่า นี่ก็มีเป็นลูก ใช่ ปลาข้างนอกก็มี ตรงนี้เป็นโซนใหม่นะ อีที่โดนอยู่ไหนอีที่โดน อีที่โดนทำอะไร อีที่โดนไปกับปลาโลมาหน่อยเร็วอีที่โดนมาพายกับปลาหมึกหน่อยเร็ว ปลาหมึกตัวใหญ่เลยเนี่ย เอารอปลาด้วย ไม่มีขึ้นไม่ได้ป่ะ รอปลาด้วย ดูสิ โอ้ย เสียงนกไง โอ้ยเหมือนเดินอยู่ชายหาดเลยนะเนี่ย เสียงมาจากไหนเนี่ย นกมาจากไหนเนี่ย ไหนหาดโอ้ยลิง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  มีลิงด้วย เหมือนลิงเมื่อกี้เปล่า
แม่ไม่ปลาดาว
นี่ชายหาดไง กุ้งกลางเพียบเลยครับ ปะการังน้ำตื้น โอ้โห เฮ้ย อ๋อไหนซูมหน่อยบูเอาหนีไปไหน <laughs> เอาหนีไปไหน วืบป่า โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรอะมือกอง กองอะไรอะ ทะเลอันดามัน ทะเลแคริบเบียน มือกองมาดูนี่สิมือกอง มือกอง โอ้โห โอ้โห <laughs> ไหนวิ่งปะไหนลงไปรอปลาข้างล่างเดี๋ยว รอปลาอยู่ข้างล่างนะ ไปแล้ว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  มือกองรอตรงนี้นะ รอป้าก่อนนะ แล้วเรามันอยู่ข้างล่างแล้วนะครับโอ้มองไปข้างบน โอ้โห กองทำไร อืม Bangsaen Aquarium โอ้ยฉลามเจอแล้ว มาดูนี่จะเจอฉลามไหม โอ้ยฉลาม มือกองมือกอง หยุดหยุดต่อคิว เข้าไหมเข้าไหม กองเข้าไปสิมือกอง เข้าเปล่า อ่าเดี๋ยวเราจะไปโซนนี้กันนะครับ ไป กองดูกอง เขาทำอะไรกันอ่ะใช่ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะใช่ไหม อุ้ยฉลามฉลามเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว อ๋อเดี๋ยวเราจะไปอยู่ฝั่งนู้นนะ เนี่ยเราจะไปอยู่ฝั่งนู้นเหมือนคนอื่นเขานั่นไงไป ไปเลยไป ลุย ไปดูข้างบนนะเจอแล้วเจอฉลามแล้วเจอฉลามแล้วเจอฉลามแล้ว คุ้มจริงๆ คุ้มกับการมาเล่นจริงๆไม่ได้มาดูปลาเลยนะฮะ <laughs> อ่าเราเราเล่นนะเดี๋ยวป้ายืนถ่ายรูปนะอ่ะเอออ่ะ อันไหนเต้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 น กองไม่เอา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 แบบนั้นไม่นอนกิ้งลุกยืน ลุกมือกองลุกไม่นอนกิ้ง มือกองเดี๋ยวเท้าโดนเพื่อนมือกอง <laughs> นิ่งเลย <laughs> รอก่อนรอก่อนมา โอ้มานี่ก่อนมังกรมานี่ก่อนช้าๆ ไปเลย มือกอง มือกองนะ ไม่มีอ่ะ ไม่เจอเลยนะปลาฉลาม มือกองมานี่ เดินดูข้างหน้าด้วย กองมือกองข้างบนมือกองมือกองมือกอง โอ้ไปแล้ว ฮ่าสิ้นสุดแล้ว หมดหรือยังนะ หมดหรือยังนะ น่าจะยังไม่หมดเหรอ มาไปต่อ หิวน้ำเปล่า ทางออกแล้ว ถึงทางออกแล้ว นี่ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกนะครับ ตุ๊กตาเยอะแยะมากมาย ปลานีโม่ ว้ามก็มายืนนี่เร็ว มายืนตรงนี้เร็ว มายืนตรงนี้เร็ว ครับมายืนตรงนี้ก่อน ไหนยิ้มยิ้ม ไปต่อเหรอ หมดแล้วอ่ะสิ กองมือกองมือกอง โอ้โหกองดูดิปลาอะไรอ่ะ ไม่ใช่ปลาดูเค็มตัวใหญ่ไปหรือเปล่า โอ้โห มันปลาอะไรเนาะ มันโครงกระดูกอะเนี่ย โอ้ใหญ่มากเลย ใหญ่ไหมมือกอง เหมือนช้างเลย มือกอง นี่ไงมันบอกนี่อยู่ว่าปลาอะไรโอ้
ไม่ดีกว่า
นี่ไงตัวนี้นี่เอง โครงกระดูกปลาวาฬบูด้า อ่า ถูกใหญ่จริงๆ อ่ะมีคนเรียกอีกแล้ว มีคนเรียกอีกแล้ว กินไอติมเหรอ ไหนบอกไม่กินไง ระวังทัวร์ นี่ ระหว่างรอกลับนะครับรอรถไหนมาชนกันหน่อย
มีใครเป็นมาเลย
สนุกไหมวันนี้ นี่สนุกไหม เดี๋ยวรอบหน้ามีอีกนะ โอเคไหมโรงเรียนอะไรนะ โรงเรียนอะไรนะบอกเพื่อนๆหน่อย
เจริญนุสรณ์
โรงเรียนศิรินุสรณ์วิทยาโอเค กองอยู่ชั้นอะไร อนุบาลหนึ่งห้องอะไร
ห้องเสือหมู
ห้องเซเลอร์มูนนะครับ <laughs> ฝากบอกเพื่อนๆติดตามด้วย อย่าลืมอะไรนะครับ
อย่าลืมกดติดตามน้องมาก่อนด้วยนะคะ
ครับผม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
กดไลค์กดแชร์อีกหน่อยน้องเป็น
เป็นอะไร
อารมณ์สองแล้ว
อ๋ออีกหน่อยก็เป็นอนุบาลสองเหรออีกเทอมหนึ่งเนี่ย <laughs> อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
เจอกันพรุ่งนี้นะ
เจอกันพรุ่งนี้เหรอพรุ่งนี้ไม่หยุดเหรอ เจอกันวันจันทร์ เจอกันวันจันทร์นะครับทนหน่อยอ่ะ ติ๊ง อ่ะ อืม
เจอกันนะคะเหลือเรา ก็กลับเลยนะคะ
ครับบ๊ายบาย
กลับก็เลยนะคะ
ครับผม
บาย อย่าลืมกดติดตามน้องกันด้วยนะคะ
โน่นโน่นไป bye bye อุ๋งอิงอุ๋งอิงอยู่นู่น bye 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 อุ๋งอิง bye bye เพื่อนเลย bye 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 เอาเพื่อน bye bye เพื่อนก่อนนู่นนู่นนู่นอีกคนนึงอ่ะ จอดที่เดียวกันนั่นแหละ